การอนุบาล พวกแรกๆเกิดนะครับ พวกแรกเกิดอายุประมาณสักตรงเนี้ยจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะย้ายนะครับ ก็คือกล่องที่ใช้อนุบาลหลังจากหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เราจะเอามาเข้าสู่กล่องนี้นะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผม กล่องอนุบาล ตรงนี้ก็คือช่องจะได้มีลมสามารถที่จะเข้าไปได้ คราวนี้พื้นมันจะได้แห้ง มันจะได้ไม่อับนะครับ พื้นจะแห้งจะได้ไม่อับนะครับผม ลมเข้าได้ อากาศเข้า มีไฟ นะครับ ส่องแล้วก็เชือกหย่อนลงมาให้ให้น้ำ ลูกไก่นะครับผม นะครับ พื้นบ่อจะค่อนข้างแห้งนะครับ จะค่อนข้างแห้งนะครับ เพราะว่าจะมันจะมีลมจากด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นพวกกลิ่นแก๊สกลิ่นอะไรจะไม่มีภายในตู้นะครับ กลิ่นเหม็นอับต่างๆก็จะไม่ค่อยมี นี่คือเป็นลูกไก่พันไข่นะครับ ก็มี หลายฟาร์ม หลายฟาร์ม หลายคลิปนะครับ แต่ละคนในการทำ ขยายพันธุ์ไก่พันไข่แท้นะครับผม หรือว่าไก่พันไข่แหละ ไก่ไก่พันไข่นะ แต่ก็คือส่วนตัวก็คือหลังจากที่ผมเพาะพันธุ์มาในตลอดระยะเวลาสามปีนะครับ ผมก็จะรู้ว่าก็คือเวลาที่เอาพ่อโรสแม่โรสหรืออะไรพวกนี้ที่เราซื้อมาจากท้องตลาดเนี่ย เราหรือว่าเราไปสั่งไข่มาเนี่ย ปรากฏว่ามีเยอะมากนะครับ ประมาณส่วนตัวผมนะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลูกออกมาจะเป็นขาวนะครับ ขาวสลับกับแดงนะครับผม คราวนี้ผมก็ค่อยๆจะพัฒนาสายพันธุ์ของผมเองนะครับ คราวนี้ผมก็จะได้เป็นก็คือพวกเนี้ยมันจะไม่มีมันจะไม่มีขาวนะครับ แต่แรกๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวนะอึ๊บ เออเออ เนี่ย อ่า ถ้าเกิดตัวเล็กนะครับ บางตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยลักษณะหัวขาวนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าที่หัวเขาจะเริ่มถอดขนใหม่แล้วนะครับผม ถอดขนใหม่ออกมานะครับ ออกมานะครับ นี่ก็คือพวกโรสนะครับ เนี่ยนี่ครับ ก็คือสร้อย สร้อยมันจะมีปีกดำนะครับ หาง หางก็จะดำนะครับ นี่คือลักษณะของเขา นะครับ พวกนี้เขาก็จะถอดถอดออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจะเป็นพวก อ่า ไม่มี ไม่มีนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของการเพาะไก่พันไข่ตัวแท้นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมีลูกไก่พันไข่แท้พวกนี้อยู่น่าจะตอนนี้ประมาณสักสามสิบตัว นะครับ สามสิบตัวแล้วคราวนี้เนี่ยก็อีกประมาณสักวันนี้วันที่สิบ เท่าไหร่ สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด เอ่อ กรกฎาคม สองห้าหกสี่นะครับ ก็ถัดไปอีก ห้าหก เดือนนะครับผม ผมก็จะมีไข่นะครับ ไข่เชื้อไก่พันธุ์ไข่แท้นะครับผม แล้วก็เพาะขยายได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ การที่เราจะพึ่งพาตัวเองนะครับ แล้วก็มีไก่พันไข่ แล้วก็เราเพาะเราขยายพันธุ์ แล้วมันออกมามันไม่ผิดสีนะครับ ออกมาก็คือยังเป็นเป็นลักษณะเดิมทั้งหมดนะครับผม นะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมก็เตรียมตัวอยู่แล้วนะครับ ผมเพราะผมตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ แล้วก็ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าปรึกษาได้นะครับผมพวกนี้นะครับ อันนี้คือผมจะไม่ให้มี ผมจะไม่ให้มีแสกขาวนะครับ ก็คือส่วนที่มันขาวโตออกมาแล้วมันมีขาว ไม่ว่าจะเป็นสร้อยที่คอหรือว่าที่หาง ผมจะไม่ให้มีเลยนะครับ อันนี้คือ อันนี้ ของไก่บ้านนะ มันหลุดมามามาให้ตัวพ่อแม่พันธุ์ของผมมันผสมนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนั้น แต่สีดำเนี้ย สีดำเนี่ยก็คือเป็นของบาพีบล็อกนะครับผม นะครับบาพีบล็อกแล้วคราวนี้เนี่ยมัน นะครับผม ตัวนี้คือบาพีบัลล็อกนะครับ มันมาผสม นะครับ จากที่ดำขาวดำขาวมันกลับกลายเป็นดำเลยนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ ก็แปลกดี นะครับกลับกลายเป็นดำเลย แต่ที่แน่ๆคือบาพีบัลล็อกอะก็คือมันไก่พันไข่อยู่แล้วแหละ แล้วก็ตัวพ่อก็คือตัวพ่อนี่ก็คือเป็นโรสแดง นะครับผมเป็นโรสแดงนะครับ ลูกออกมาอย่างนี้นะครับผมยังไงมันก็ยังเป็นไก่พันไข่อยู่ดี นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ลอง หาสอบถามหรือดูข้อมูลต่างๆได้ในเยอะแยะนะครับผม ว่าเราจะจะเลือกจากฟาร์มไหนดีนะครับผมของผมผมจะค่อยๆพัฒนาไปทีละเล็กละน้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหางของมัน นะครับเนี่ยหางแล้วก็ปีกนะครับผม นี่คือลักษณะของไอ้โรดไอแลนด์นะครับโรดไอแลนด์ก็คือจะหางจะดำแล้วก็ปีกจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมก็จะคัดคัดทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่ไม่แท้ก็คือว่าผมก็จะไม่ต่อพันธุ์แต่ก็จะมีอยู่อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไฮบริดหรือเปล่า พวกนี้